ครับเพื่อนเนี่ยวัด อ่าถนนนะครับที่ผมออกเนี้ย ในเวลาผมไม่กล้าเข้าไปข้างในจะถ่ายให้ดูนะครับศิลปะล้านนาสวยพระอุโบสถเดี๋ยวเขาก็จะมีรายการแห่ บ้านเราก็เรียกกฐินนะครับแต่ที่การทำอ่าออกออกภาษาแล้วการทำกฐินสามัคคีเขาจะตกแต่ง ทำแบบมีเนี่ยครับนะเนี่ยมีกระดาษตากมีโคม หรือว่ามีเนี่ยทำนะครับ แล้วก็จะ เป็น กลุ่ม กลุ่มแบบ เหมือนกลุ่ม อ่า ตรงเนี้ยซอยเนี้ยคุ้มเนี้ยง่ายๆเนี่ย เออเป็นไปมาคือ เป็นอ่า เขามีซอยแปดซอยหนึ่งซอยสามสี่อะไรแต่คือกลุ่มเนี้ยเอ่อสมมติกลุ่มเนี้ยซอยแปด เอ่อเขาก็กลุ่มหนึ่งเขาไม่เหมือนที่บ้านเรานะบ้านเราไม่มีนะฮะ เอ่อหมู่บ้านไม่มีเหมือนกันแต่ว่าเป็นไม่เป็นกลุ่ม เป็นเคสตรงนี้บางทีก็เลอะเทอะไปหมดแต่ที่นี่เขาเป็นระเบียบมายี่สิบสามสิบปีเลยเขาจะมีป้ายบอกเลย บ้านท่าก็ซอยหนึ่งซอยสองนี่จะมีใครเป็นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้านี่แล้วก็นี่มาเลยแล้วก็บ้าน ป่าแดดบ้านป่าตอนอะไรก็แต่เป็นซอยเหมือนกันหมดการทำบุญเอ่อออกพรรษาก็ถึงเขาก็จะมีการเฉลิมฉลองมีคนมาทำบ้าน บ้านหัวหน้ากลุ่มหรือหัวหน้าชุดอะ แล้วก็ทำสวยงามปักเงินสดของแห้งอะไรต่างๆนานาครับโดยไม่เกี่ยงกันเลยเขาก็มีการละเล่นซื้อ เบียร์ออกกันหัวหน้าก็เอามาดื่มฉลองแล้วก็จะมารวมตัวกัน ผมว่าคืนนี้น่าจะแห่รอบโบสถ์ด้วยแต่ผมไม่รู้ประเพณีนะครับผมทำได้แค่นี้แหละเพราะว่าไงอ่ะผมเข้าไม่ถึง เดี๋ยวครับเพื่อนนี่ครับ ผมกลัวว่าเพื่อนว่าจะคิดกันใหญ่คนมันเยอะบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่จะหาว่าผมสร้างภาพผมไม่ได้สร้างภาพนะครับนี่ผมมาจริงและผมไม่มาใครแต่ เอ่อของที่ว่าจะทำจะอธิษฐานซื้อธูปธูปเทียนมาเพิ่มเติมอะไรก็ผมก็ให้อดีตเนี่ยพี่นิ่ม เขาก็เป็นหัวหน้าแล้วเขาก็ทำเกี่ยวกับ เป็นกองกองเขาจะทำเป็น <coughs> ซอยไทยซอยมันเลยเยอะครับเดี๋ยวจะแห่มาแห่มารอบโบสถ์เขาจะแห่ก่อนตอนบ่ายตอนอะไรเขาไม่เกี่ยวครับเวลาเนี่ยเขาได้หมด ฮะเสร็จแล้วผมก็เลย เออเราถ่ายให้แล้วเดี๋ยวผมขอรอดักตรงนี้ครับ
อะไรนะเลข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 รถอะไรนะ
สอง สองเจ็ดหกเก้าครับ
สองเจ็ดหกเก้า
ถ้าทำบุญวาสนามาด้วยกันก็คงจะถูกแต่อย่าเล่นเยอะเด้อ
อ่าครับครับ ครับ
เดี๋ยวเพื่อผมไม่ตายผมย้อนกลับมาเดี๋ยวถูกด่าเด้อ
ครับครับสองเจ็ดหกเก้านะครับ
ครับผมครับนี่นะเขาทำคนใจบุญดูเอาไว้ผมขออนุญาตเด้อผมจะแพร่ไปในอินเทอร์เน็ตเด้อ
ครับ
ผมทำช่อง YouTube เด้อ
ครับครับ
แล้วก็ ผมก็จะเอาศิลปะ เอาวัฒนธรรมที่ยังเหลืออยู่
ครับครับ
แถวบ้านผมไม่เหลือแล้วครับ
ครับ
มันหมดไปแล้วมันหายไป
ครับ
แต่เนี่ยนะเป็นศิลปะที่ว่า ยังอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับครับ
อยู่กันเออผมก็ขออนุญาตถ่ายทอดนะ
ครับ
แต่ว่าการที่จะถ่ายทอดแบบของผมอะ
ครับ
มันถ่ายทอดไม่ใช่เติมแต่งผมเอาดิบๆเลย
ครับ
มันมีการตัดต่อผมแค่อัปโหลดลงเนี่ย
ครับครับ
แล้วผมก็ มีคนติดตามแล้วก็มีช่องของผมสองของช่องแล้ว
ครับ
ช่องตัวผมเองนะ
ครับ
ขอบคุณมากนะยาย
ครับครับครับ
ขอบคุณมากคอย ครับผม
สองเจ็ดหกเก้าเนาะ
สองแก้วหกเก้าครับ
ครับนะครับ